นี่ครับพี่น้อง ชามนี่เป็นชามแบบว่า รสจัดจ้าน เผ็ดแน่นะครับ โอ้โห ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ หนวดฉ่ำๆ นะครับ โอ้โห นี่ นี่ครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ ตำซั่วหมึกสด ตำซั่วหมึกแตง อื้อหือ แกมผักบุ้งลวก สุดเด็ดสุดจัดครับพี่น้อง อื้อหือ กรอบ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  นี่ มาแซ่บๆ ยามดึกนำกันเด้อ ยามค่ำยามดึก นี่ อื้อหือ นี่หนวดนี่ หนวดใหญ่ๆ เป่งๆ เลยพี่น้อง หวดลงไป นี่ครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ ลุย อื้อหือ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบนะครับเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ นะครับ ถืกหวยปังๆ รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาพี่น้องไปด้วยตำข้าวปุ้น ตำซั่วหมึกสดนะครับ พ้อๆ กันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ